สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนเพจผู้จัดการจูเรนะคะ วันนี้จูเรนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์น้องปลาทูกันนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกจองรถกับจูเรนะคะ อ่า น้องปลาทูคะรู้จักกับพี่จูเรได้ยังไงคะ
รู้จักผ่านพี่ชายอีกทีหนึ่งอะค่ะพอดีว่าพี่เลเป็นอเคยออกรถให้พี่ชายครั้งหนึ่งอะค่ะแล้วก็ดูแลดีมาตลอดเลยทุกวันนี้ก็ยังดูแลกันอยู่อะค่ะ
อืม ค่ะ รู้สึกประทับใจ happy
ประทับใจค่ะน่ารักดี
อืมก็แนะนำให้น้องมาซื้อกับพี่โอเคแล้วพอเรามาเจอพี่ตัวจริงเสียงจริงแล้วได้มาสัมผัสพี่เป็นไงบ้างการดูแล
ใช่ค่ะ อัธยาศัยดีเรื่องน้องก็น่ารักมากเลยค่ะดูแลดีมากๆค่ะ
ใช่ไหม เรา happy ใช่ไหมคะ
happy ค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงพี่ก็ขอบคุณน้องปลาทูแล้วก็ฝากขอบคุณพี่บาสด้วยนะคะ ที่อ่าน้องปลาทูอยากได้รถก็แนะนำน้องสาวนะคะ มาซื้อรถกับพี่คนเดิมนะโอเคค่ะ ยังไงจูเรนะคะ ฝาก เอฟ ซี แฟนเพจด้วยนะคะ ใครตัดสินใจจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงอย่าลืมนึกถึงจูเรนะคะ ลูกค้า confirm ค่ะ confirm ไหมคะ
confirm ค่ะ
โอเคแล้วพี่ขออนุญาตนำคลิปนี้ไปเผยแพร่ลงในสื่อออนไลน์ด้วยนะ
ได้ได้
โอเค ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย